ก็ถือว่า 90% อยู่ที่กลับไปแล้วมีอะไรเหมือนกับ
มี
การค้าขาย
การงานการเงินโชคลาภสิบ่ค่ะ
แมนครับได้เบิด
ครับ
ส่วนมากกะเพิ่นกะสมมติว่าฮะ
ได้ยินข่าวแต่ว่าสามตัวแตกว่าหัน
<laughs>
สัมผัสมาแต่ปากทางพุ่น
แมนครับมัน
แม่นบ่ค่ะ
อันแตกอยู่ครับแต่ว่ามันกะแล้วแต่ว่าผู้ถือเนาะ ก็แม่นเฮาไปถามผู้เข้าเจ้าถือกะจังถือจังสิมา
อ๋อ อ๋อค่ะ
บางคนเข้าเจ้าก็อาจจะดูเลขตัวเดียวกัน อาจจะดูไม่เหมือนกันอย่างสินะ
งวดที่แล้วเพิ่นให้โชคอยู่บ่ค่ะ
งวดที่แล้วถูกครับงวดที่แล้วถูก500คูณ500ครับ1991ครับต้องจัดเต็มครับงวดนี้ครับจัดไปงวดนี้ต้อง53 54 63 64บนล่างจัดไปเลยครับ500คูณ500เต็มเต็ม
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ติดหลายแม่นบ่ค่ะ
แมนครับ เว้าง่ายๆกับลูกเพิ่นลูกเพิงลูกเทียนเพิ่นยังสินะ
อ๋อให้แอดมินเอิ้นว่าจังไดค่ะ
อันผมก็เป็นลูกศิษย์เพิ่นอยู่นี่ล่ะ
ให้เอิ้นว่าจังไดค่ะ
ก็มาซอยเพิ่นอยู่นี่ล่ะ
พ่อจำบ่
<laughs>
<laughs> ผู้ใดว่าพ่อจำเมื่อกี้
บ่ถึงปานนั้นบ่ถึงปานนั้นครับผม
<laughs> ผู้ใดคือบอกให้แอดมินว่าเอิ้นเพิ่น
นี่ล่ะครับอันเพิ่นหาสมทบเพิ่นก็ทำบุญผ้าป่าด้วยกองละ999 บาท
ค่ะสาธุเด้อพี่น้อง
เรื่องโชคลาภเนาะมันก็ขึ้นอยู่กับว่าดวงใครดวงมัน
ค่ะ
ครับ
ค่ะอืม
บางเทื่อกะ เพิ่นมาเฮ็ดนี่เพิ่นกลับไปเพิ่นกะมาขอไว้
ค่ะ
ภูมิอยู่นี่ล่ะเพิ่นขอไว้
อ
กลับไปเพิ่นกะประสืบผลสำเร็จจังซี่นะ
ม
ครับ
ก็
อืม
ถือว่า 90% อยู่ที่กลับไปแล้ว มีอะไรเหมือนกับ
มี
การค้าขาย
การงานการเงินโชคลาภสิบ่ค่ะ
แมนครับได้เบิด
ครับ
ส่วนมากกะเพิ่นกะสมมติว่าฮะ
ได้ยินข่าวแต่ว่าสามตัวแตกว่าหัน
<laughs>
สัมผัสมาแต่ปากทางพุ่น
แมนครับมัน
แม่นบ่ค่ะ
อันแตกอยู่ครับแต่ว่ามันกะแล้วแต่ว่าผู้ถือเนาะ ก็แม่นเฮาไปถามผู้เข้าเจ้าถือกะจังถือจังสิมา
อ๋อ อ๋อค่ะ
บางคนเข้าเจ้าก็อาจจะดูเลขตัวเดียวกัน อาจจะดูไม่เหมือนกันอย่างสินะ
งวดที่แล้วเพิ่นให้โชคอยู่บ่ค่ะ
งวดที่แล้วนั้น ปีที่แล้วน่ะได้นะ
อ๋อปีละ
จะทำแค่
อ๋อ
ครั้ง
ปีละครั้ง
ครับ
จะไม่ได้ทำพร่ำเพรื่อ
อ๋อ อันนี้บ่
แม่นครับ
ปีละครั้งบ่ค่ะบวงสรวง
บวงสรวงแล้วก็เป็นการไหว้ครูด้วย
อืมบวงสรวงไว้
แล้วก็ทำบุญประจำปีของวัดด้วยเป็นพระป่าครับ
ค่ะ ค่ะ
ตัวนี้น่ะ
อืม
งวดที่แล้วน่ะก็ออกวันที่ทำบวงสรวง
วันนี้วันที่
วันนี้วันที่24 ก็ลองไว้ครับผม
วันนี้วันที่ 24 อ๋อ
24นั่นไงก็อยู่ในนั้นมันก็มี425
ค่ะ
เพิ่นจุดได้หลายดอกเหลือตัวดอกเดียวที่เด่นชัดกว่าหมู่
แมน แมน
ใช่ค่ะเพิ่น
ตรงกับวันฉลองคือกันนะครับนะ
แมนครับ
อ๋อ ได้ยินแต่ว่าสามตัวแตก
452นะครับ
อยู่ไสค่ะอยู่หมองใดเพิ่นจุด
นี่เด้ครับ
ใส
นี่เด้นี่เด้นี่เด้เอ้า
อ๋อนี่เดีท่านผู้ชมบ่ทันได้เห็นเมื่อกี้นะคะท่านผู้ชม อ๋ออันนี้คือจุดอยู่นี่เลยแม่นบ่ค่ะคือดอกเดียวอันนี้เลยแม่นบ่ค่ะ
แมน อาจารย์เพิ่นให้จุดอยู่นี่
425
เป็นแนวทาง
452
452 254นะคะ เอาพี่น้อง อันนี้เป็นตัวเลข
ก็
เพิ่นว่า
เป็นรูปหล่อหลวงปู่นี่แหละ
ครับ ปีละครั้งนะครับเนี่ย
ปีละหนึ่งครั้ง
ปีละหนึ่งครั้งวันนี้วันที่24นะครับเพิ่นจัดพิธีบวงสรวงไงนะครับเนาะทำบุญประจำปี
ตรงกันเลยกับเลขถูกนะคะ
เลขธูปเพิ่นก็ให้ตรงกันอีก
แต่ว่าอันปกติอัน มือที่จัดงานนี่สิออกตลอดเลยแม่นบ่
กะว่าเชิงว่าก็ที่ผ่านมามันก็ขึ้นอยู่กับบุญภาวาสนาส่งของใครของมันเพิ่นกับว่า
ครับ
ค่ะ
ได้
แต่ว่าส่วนมากออกวันจัดนะครับเนาะ
แมน
เพิ่นก็ให้เลขตรงกันอยู่ตัวครับเลขธูปก็มี24นำครับ
ค่ะ
พิจารณาไว้เด้อครับเด้อ เดี๋ยวแอดมินจะเอาตัวเลข
กับว่าธรรมดาเนาะค่ะท่านผู้ชมแอดมินก็อยู่ไกลแต่ว่าก็ได้ยินแต่ว่าเขาคอมเมนต์ใต้คลิปก็เลยมา ว่าให้มางานอยู่ไกลๆวัดแน่ไกลๆบ้านเจตังนั่นเด้เขาบวงสรวงว่าซั่นเนาะ เอาพี่น้องผู้ใดเป็นสายบุญเด้อ เอาแอดมินเขียนเลขให้นะ เขียนเลขให้หน่อย เขียนเลขให้อันท่านผู้ชมนะ
เดี๋ยวแป๊บเดียว ไปดูก่อน
นะคะ มาทางพี่เด้อมันห่อน ค่ะท่านผู้ชมค่ะผู้ใดเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์นะคะใครยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะคะ ตอนนี้รถแห่กำลังเข้ามาค่ะ น่าจะอยู่กลางทางนะคะท่านผู้ชม
เมื่อสินอนนี้
งานบวงสรวงมีปีละเทือเพิ่นว่าแต่ว่าทุกครั้งที่เพิ่นบวงสรวงตัวเลขมักจะออกในวันที่บวงสรวงนะคะตัวเลข452นะคะพี่น้อง กะ452จับหมุนไปหมุนมาเนาะ2442 2552นะคะ4554เด้อพี่น้องเด้อนะคะ ห่อนคักเด้อพี่น้องมานี่ ร้อนร้อนนะคะ ค่ะท่านผู้ชมค่ะเดี๋ยวเบิ่งตัวเลขไปนำกันนะคะว่าตัวเลขที่ วัดพุทธเมตตาเนาะพี่น้องเนาะ เป็นตัวเลขบวงสรวงนะคะที่ เพิ่นจุด ให้แนวทางไว้เนาะค่ะเนาะ
ตัว
ค่ะพี่น้องค่ะใครเข้ามาก็กดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ วันนี้อากาศร้อนนะคะ แต่ว่าเราก็ มาเพื่อแฟนคลับแฟนช่องเนาะ FC เนาะ อย่างนี้ตะคาว่ามีคนถึกหลาย เจ๊ตังไปแน่เคยมาอยู่เลยค่ะพี่น้อง แต่ว่าบ่เจอพระอาจารย์นะคะ เคยมาแต่โดนๆก็เลยบ่ได้มาอีกนะคะ มาเท่าใดบ่เจอเพิ่นจักเทื่อไหม ได้ยินแตะข่าว แม่นบ่บุญธรรมเจ้าได้ยินข่าวอยู่บ่ เว้าสู่ FC ฟังแหน่
เพิ่งได้ยินข่าวเพิ่น
เจ้าได้ยินข่าวบ่
กับ บ่ได้ยินข่าวได้ยินข่าวเมื่อเช้าก็ได้รีบมาเลยทีนี้
บ่แม่นว่าเพิ่นให้โชคน่ะได้ยินข่าวบ่
อ๋อ ได้ยินแตะดนน่ะ
ถามเรื่องโชค
ประวัติเพิ่นได้ยินมาแต่ดนแล้วแต่ว่าบ่เคยบ่มีโอกาสเข้ามาจักเทื่อ
บ่ เข้ามาอยู่เทื่อนั่นสองเทื่อแต่ว่าบ่เจอเพิ่นเพิ่นก็ฟ้าวไปหันไปนี่นะ แม่นบ่ล่ะเฮาเข้ามาอยู่เท่านั้น
อ่ะตัว แนวทางงานพิธีบวงสรวงเพิ่นน่ะ452
ค่ะท่านผู้ชมแต่ว่าก็ให้ FC นะคะ เอาตัวเลขไปเสี่ยง ห้าน้อยกับเล่าไว้ก่อนนะคะ ก่อนที่เลขสิออกเนาะ เสี่ยงโชคไว้นะคะเผื่อมีโชค สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะ แนวทางนะคะ อันนี้เป็นแนวทางนะคะ ที่พระอาจารย์เพิ่นให้มาเนาะเพิ่นจุดธูปเด้อพี่น้องแอดทายเลขธูปให้เนาะ ฝากให้ FC นะคะ ได้พิจารณาไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าถือว่า FC ที่เขามาติดตามก็จะเป็นงวดแรกเนาะคะที่เขามาติดตามแนวทางของวัดป่าพุทธเมตตาเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าก่อนหน้านี้ก็มีคนโชคดี หลายได้พี่น้อง แต่แอดกะเขามาบ่เจอเพิ่นจักเทือนไหม แอดก็เลยบ่ได้ลงคลิปนะคะ ตอนนี้เข้าเจ้ากำลังแห่อยู่ค่ะ พี่น้อง
ฮัลโหล ฮัลโหล
ช่องเจ๊ตังคนพูไทยนะคะ
ขอบคุณครับ เดี๋ยวติดตามครับ
พูดหน่อยมาจากไหนเนาะเบาซูเอฟ
มาจากขอนแก่นครับ
บอก
ราชาขนมจีนแป้งหมักขนมจีนตารวงข้าวครับ ขอนแก่น ที่หนึ่ง number one
โฆษณาเลยค่ะ โฆษณาเลย
แป้งหมักขนมจีนตารวงข้าวครับส่งบริการส่งถึงที่ทั่วประเทศครับ
ถ้าใครผ่านไปก็คือแวะเลย
แล้วก็ ถ้าใครผ่านไปผ่านมาแวะที่จังหวัดชัยภูมิครับ แป้งหมักขนมจีนตารวงข้าว อยู่ที่จังหวัดชัยภูมิครับอำเภอบ้านเข้า แล้วก็ราชาขนมจีนอยู่ที่ขอนแก่นครับ ฝากติดตามฝากเป็นกำลังใจให้ แต่ขนมจีนราชาขนมจีนจะส่งทั่วขอนแก่นครับ
เพจบอกเพจบอกอะไรเลยบอกเพจบอกอะไรเรียบร้อย
ชุมแพภูเวียง ฝากติดตามเพจ ปรีชาพลแฟนเพจ แล้วก็ราชาขนมจีนครับ ฝากติดตามเพจด้วยนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้นะครับ
งวดที่แล้วถูกไหมคะ FC แนวทางงวดที่แล้วถูกหวยไหม
อ๋องวดที่แล้วถูกครับงวดที่แล้วถูก500คูณ500ครับ
ปาด
1991ครับ ต้อง จัดเต็มครับ งวดนี้ครับ จัดไปงวดนี้ต้อง53 54 63 64 บนล่างจัดไปเลยครับ500คูณ500เต็มเต็ม
ขอบคุณค่ะวัน
สาธุขอให้โชคดีนะ
บ๊ายบายครับ ขอให้
นี้
ครับ
โชคดีครับ
สายบุญเต็มหลังรถเลยนะคะ
ครับผม
สายบุญเต็มหลังรถเลยนะคะสาธุสาธุสาธุค่ะ
ครับผม เต็มเต็มครับ บุญเต็มเต็มครับ
โชคโชคมันหมานเด้อค่ะพี่น้องสายบุญนะคะ
ครับผม
เดินทางมาจากขอนแก่นนะครับ มาร่วมทำบุญ
สายบุญเต็มรถเลยค่ะหน้ารถหลังรถเนาะพี่น้องเนาะ
ที่วัด พุทธเมตตานะครับ ตอนนี้ก็กำลังจะมีการพิธีแห่นะครับ
เซรั่มวิตามินซีนะคะ นี่นะคะเป็น ตัวนี้นะคะแอดใส่นะคะตอนนี้แอดใส่อยู่เนาะค่ะแอดกะใส่ไปเมด2 ขวดแล้วนะคะ ที่หลายๆท่านทักมาเนาะค่ะว่า หน้าแอดดู ใสขึ้นขาวขึ้นนะคะกันนี้เลยนะคะแอดใช้จริงนะคะแอดก็เลยมาบอกต่อ FC เนาะค่ะแล้วก็กันแดดนะคะ นี่เนาะค่ะ กันแดดนะคะ แล้วก็จะมีนะคะกาแฟรูมเนาะค่ะ อันนี้แอดก็ดื่มนะคะดื่มทุกวันเนาะค่ะขาดบ่ได้นะคะถ้าเมื่อใดแอดบ่ได้ กินกาแฟนะคะแอดจะปวดหัวเนาะค่ะ ก็คือตื่นเช้ามานะคะต้องได้กินกาแฟแอดก็กินตัวนี้นะคะจะคุมหิวด้วยนะคะสำหรับท่านไหนเนาะค่ะอยากนะคะ อยากจะลดน้ำหนักนะคะ ลดหน้าท้องเนาะค่ะนี่ค่ะ กาแฟตัวนี้เลยนะคะรูมนะคะ